สวัสดีครับผมใหญ่มรดกไทยวันนี้ผมเอาเหรียญรุ่นพิเศษหลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระเป็นเหรียญเนื้อทองแดงรมดำออกปีพศสองพันห้าร้อยสิบเก้ามาให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับในความเข้าใจของผมนะครับถ้าเป็นเหรียญเนื้อนวะเนี่ยมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักหมื่นปลายถึงแสนต้นนะถ้าเป็นเนื้อทองแดงรมดำนะครับผมมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักหมื่นถึงหลักหมื่นต้นนะครับผมราคาพระเครื่องนะครับก็ขึ้นอยู่กับสภาพพระช่วงเวลาและค่านิยมด้วยนะครับทางร้านก็ยินดีนะครับให้บริการรับเช่าพระนอกสถานที่ยินดีให้คำปรึกษาเรื่องพระเครื่องถ้าท่านลูกค้ามีพระเครื่องนะครับส่งรูปพระมาเนี่ยจะสะดวกในการติดต่อมากกว่าผมทิ้งลิงก์ไลน์เพื่อส่งรูปพระมาไว้ในช่องใต้คำอธิบายใน YouTube ไว้ให้แล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับจุดสังเกตด้านหน้าด้านหลังด้านข้างพื้นผิวเหรียญเป็นองค์ประกอบในการพิจารณานะครับผมบริเวณจุดสังเกตแรกนะผมจะดูนะครับบริเวณตรงพื้นตรงกลางนะครับผมจะมีเม็ดลอยๆขึ้นมานะครับบนพื้นนะครับสามเม็ดนะแล้วบริเวณด้านล่างเม็ดด้านบนเนี่ยจะมีจุดเล็กๆนะครับขึ้นมานะอ่ะเราผมโฟกัสให้ดู บริเวณตรงพื้นนะครับมุมล่างนะครับผมตรงกลางเนี่ยจะมีเม็ดนะครับลอยขึ้นมานะครับอยู่บริเวณตรงนี้นะครับผมแล้วเม็ดด้านบนเนี่ยจะมีจุดนะครับเล็กๆนะครับผมอยู่บริเวณด้านล่างนะครับผมเป็นจุดสังเกตแรกในการพิจารณาของผมนะเดี๋ยวเราไปดูนะครับผมจุดสังเกตที่สองกันผมจะดูนะครับบริเวณตรงหูนะครับมุมฝั่งขวานะครับผมจะมีจุดนะครับลอยขึ้นมานะครับสองจุดนะแล้วก็จะมีขีดด้านข้างนะครับผมเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณตรงหูนะครับผมตรงมุมฝั่งขวาเนี่ยจะมีจุดนะครับลอยขึ้นมานะครับสองจุดอยู่บริเวณตรงนี้นะแล้วบริเวณตรงพื้นด้านข้างเนี่ยอยู่บริเวณตรงนี้จะมีขีดนะครับเป็นแนวนอนนะครับผมเป็นจุดสังเกตที่สองในการพิจารณาของผมนะเดี๋ยวเราไปดูนะครับผมจุดสังเกตที่สามกันผมจะดูนะบริเวณตรงปลายนิ้วท่านนะครับผมตรงนิ้วเท้าเนี่ยจะมีขีดหนาๆนะครับสองขีดนะครับอยู่บริเวณตรงนี้นะอ่ะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับตรงนิ้วเท้าท่านนะครับผมบริเวณตรงนี้จะมีขีดนะครับหนาๆนะครับสองขีดนะครับอยู่บริเวณตรงนี้นะจะเป็นเส้นลวดหนาๆเลยนะครับผมเป็นจุดสังเกตที่สามในการพิจารณาของผมนะเดี๋ยวเราไปดูนะครับผมจุดสังเกตที่สี่กันผมจะดูนะครับบริเวณตรงประคตนะครับผมบริเวณตรงนี้จะมีขีดนะครับหลายๆขีดนะครับผมนูนขึ้นมานะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับตรงประคตนะครับตรงมุมฝั่งขวาเนี่ยก็จะเป็นเส้นลวดนะครับเป็นขีดนะครับผมหลายๆขีดนะครับอยู่บริเวณตรงนี้นะแล้วร่องประคตนะครับผมก็จะเป็นร่องลึกลงไปนะครับลักษณะคล้ายๆร่องน้ำนะครับเป็นจุดสังเกตที่สี่ในการพิจารณาของผมนะเดี๋ยวเราไปดูนะครับจุดสังเกตที่ห้ากันผมจะดูนะครับบริเวณตรงพื้นร่องเท้านะครับผมด้านในเนี่ยจะมีขีดนะครับผมเป็นขีดหนาๆนะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณตรงเท้านะครับ มุมล่างฝั่งซ้ายนะครับ ตรงพื้นด้านในเนี่ยจะมีขีดหนาๆนะครับ อยู่บริเวณตรงนี้นะครับผมเป็นจุดสังเกตที่ห้าในการพิจารณานะครับผมของผมนะเดี๋ยวเราไปไล่นะครับผมบริเวณนะครับรูเจาะกัน บริเวณนะครับรูเจาะนะครับ มุมด้านหน้าเนี่ยลักษณะรูเจาะนะครับ ผมก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ จดจำให้แม่นนะรูเจาะเนี่ยผมก็ให้เป็นองค์ประกอบในการตัดสินใจเช่นกันนะครับ เดี๋ยวเราไปไล่นะครับ ผมบริเวณตรงพื้นผิวเหรียญกันพื้นนะครับในความเข้าใจของผมนะพื้นเนี่ยเขาก็จะตึงนะครับผมแล้วก็จะมีรอยเหนอะๆเล็กน้อยนะขอบลวดด้านนอกนะครับผมก็จะเป็นเส้นลวดเล็กๆนะครับตรงกลางเนี่ยลักษณะคล้ายๆร่องน้ำนะครับเป็นร่องโค้งนะครับลงไปนะแล้วบริเวณด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นเส้นลวดขึ้นมาอีกทีหนึ่งนะครับผมอันนี้ก็คือพื้นนะครับผมมุมนะครับด้านบนฝั่งซ้ายนะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมพื้นนะครับบริเวณตรงกลางนะครับฝั่งซ้ายนะพื้นเนี่ยลักษณะนะครับผมจะตึงนะครับแล้วก็จะมีรอยเหนอะๆนะครับอยู่บริเวณตรงนี้นะครับจะเป็นเส้นกระจายกระจายลักษณะแบบนี้นะแล้วบริเวณตรงตัวหนังสือเนี่ยก็จะเป็นเส้นลวดนะครับผมแล้วบนพื้นตัวหนังสือเนี่ยก็จะลักษณะเนี่ยจะเป็นปุ่มๆนะครับลอยขึ้นมาบนตัวหนังสือนะครับผมในความเข้าใจของผมนะครับเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะพื้นนะครับผมมุมนะครับฝั่งซ้ายมุมล่างนะเหรียญที่ผมนำมาให้ทุกท่านได้รับชมกันเนี่ยมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักหมื่นถึงหลักหมื่นต้นนะครับผมอันนี้ก็คือพื้นนะครับผมบริเวณตรงกลางนะครับผมลักษณะเห็นไหมพื้นเนี่ยจะมีรอยเหนอะๆเล็กน้อยนะแล้วบริเวณตรงตัวหนังสือเห็นไหมครับจะมีปุ่มนะครับลอยขึ้นมานะครับบนพื้นปุ่มตัวหนังสือนะครับผมในความเข้าใจของผมนะอันนี้ก็คือพื้นนะครับผมมุมนะครับฝั่งขวามุมล่างนะถ้าท่านลูกค้านะครับมีพระเครื่องลักษณะแบบนี้ผมก็ยินดีรับเช่านะครับผมผมทิ้งลิงก์ไลน์เพื่อส่งรูปพระมาไว้ในช่องใต้คำอธิบายใน YouTube ไว้ให้แล้วนะอันนี้ก็คือพื้นนะครับผมมุมนะครับฝั่งขวาด้านบนนะครับผมลักษณะนะครับมุมด้านบนบริเวณตรงนี้จะมีขี้กากนะครับลอยขึ้นมาบนพื้นเหรียญนะครับผมเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับบริเวณใบหน้าของท่านบริเวณนะครับใบหน้าของท่านนะครับผมก็ต้องจดจำให้แม่นนะครับลักษณะใบหน้าเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับผมจุดสังเกตที่ผมบอกเนี่ยก็เป็นจุดสังเกตเบื้องต้นนะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณลำตัวองค์พระนะลักษณะของตัวองค์พระเนี่ยก็จะเป็นเส้นลวดจีวรหนาๆลักษณะแบบนี้นะครับผมเป็นองค์ประกอบในการพิจารณานะครับบริเวณด้านหน้านะครับผมเห็นไหมครับจะเป็นเส้นลวดนะครับคมนูนขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะอันนี้ก็คือจุดสังเกตนะครับบริเวณด้านหน้าเดี๋ยวเราไปไล่นะครับผมจุดสังเกตนะบริเวณด้านหลังกันจุดสังเกตด้านหลังนะครับจุดสังเกตแรกเนี่ยผมจะดูนะบริเวณตรงปลายอักขระนะครับผมจะมีก้อนนะครับสามก้อนนะครับผมโดดเด่นขึ้นมาบนพื้นเหรียญนะอ่ะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณอักขระนะครับผมตรงกลางเนี่ยก็จะมีก้อนนะครับนูนขึ้นมาบนพื้นเหรียญนะครับบริเวณสามก้อนนะครับผมลักษณะจะเป็นลักษณะแบบนี้นะในความเข้าใจของผมนะครับนี่ผมตะแคงให้ดูนะครับเป็นจุดสังเกตแรกนะครับด้านหลังนะเดี๋ยวเราไปดูนะจุดสังเกตที่สองกันผมจะดูนะครับบริเวณตัววอลแหวนนะครับผมตรงกลางวอลแหวนเนี่ยจะเป็นเส้นลวดขาดนะครับแล้วก็จะมีจุดตรงกลางนะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับตัววาแหวนนะครับผมตรงมุมฝั่งซ้ายด้านบนเนี่ยบริเวณตรงกลางเนี่ยจะขาดนะครับผมแล้วก็จะมีจุดตรงกลางนะครับอยู่บริเวณตรงนี้นะครับผมเป็นจุดสังเกตที่สองในการพิจารณาของผมนะเดี๋ยวเราไปดูนะครับผมจุดสังเกตที่สามกันผมจะดูนะครับบริเวณตรงหางเสือนะครับผมตรงมุมฝั่งขวามุมล่างนะครับผมจะมีเส้นนูนๆนะครับลอยขึ้นมาบนพื้นเหรียญนะครับอยู่บริเวณตรงนี้นะเราผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับตรงพื้นเหรียญนะครับบริเวณตรงหางเสือมุมฝั่งขวานะครับมุมล่างเนี่ยบริเวณตรงนี้จะมีเส้นนูนๆนะครับผมต้องตะแคงนะครับถึงจะเห็นนะครับผมลักษณะนะครับผมจะเป็นลักษณะนูนขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะเป็นจุดสังเกตที่สามในการพิจารณาของผมนะครับเดี๋ยวเราไปดูนะครับจุดสังเกตนะที่สี่กันผมจะดูนะครับบริเวณตรงใต้อักขระนะครับผมเส้นลวดด้านล่างเนี่ยจะมีก้อนเนื้อเกินนะครับผมเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับอักขระนะครับผมใต้เส้นลวดอยู่บริเวณตรงนี้นะจะมีก้อนเนื้อเกินนะครับนูนคมขึ้นมานะครับอยู่บริเวณตรงนี้นะครับผมเห็นไหมครับใต้เส้นลวดอักขระตรงนี้นะอาจจะนูนคมขึ้นมานะครับผมเป็นจุดสังเกตที่สี่นะครับในการพิจารณาของผมนะเดี๋ยวเราไปดูนะครับจุดสังเกตที่ห้ากันผมจะดูนะครับบริเวณตรงข้างอักขระนะครับพื้นตรงกลางเนี่ยบริเวณตรงนี้นะจะมีจุดนะครับเป็นก้อนนะครับนูนคมขึ้นมานะอ่ะเราผมโฟกัสให้ดู บริเวณตรงข้างอักขระนะครับตรงพื้นตรงกลางลักษณะนะครับจะมีจุดนะครับก้อนเนื้อเกินนูนขึ้นมาบนพื้นเหรียญนะครับเป็นจุดเม็ดใหญ่ๆลักษณะแบบนี้นะครับผมเป็นจุดสังเกตที่ห้าในการพิจารณาเบื้องต้นของผมนะเดี๋ยวเราไปไล่นะครับผมบริเวณนะครับรูเจาะกันบริเวณรูเจาะเนี่ยลักษณะรูเจาะนะครับผมก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะจดจำให้แม่นนะครับผมเป็นองค์ประกอบในการพิจารณาได้เช่นกันนะครับผมก็ให้ความสำคัญนะเดี๋ยวเราไปไล่นะครับผมบริเวณตรงพื้นผิวเหรียญกันพื้นผิวเหรียญนะครับบริเวณด้านหลังเนี่ยพื้นเนี่ยเขาก็จะตึงแล้วก็จะมีรอยเหนอะๆลักษณะแบบนี้นะแล้วขอบลวดด้านนอกเนี่ยก็จะแบนนะครับผมแล้วบริเวณตรงกลางเนี่ยก็จะเป็นร่องน้ำลึกลงไปลักษณะแบบนี้นะแล้วมุมด้านล่างนะครับผมก็จะเป็นเส้นลวดเล็กนะครับนูนคมขึ้นมานะครับผมแล้วในพื้นนะครับร่องตรงกลางเนี่ยก็จะเป็นเส้นกระจายกระจายลักษณะแบบนี้นะในความเข้าใจของผมนะครับอันนี้ก็คือพื้นนะครับมุมนะครับฝั่งซ้ายด้านบนนะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะพื้นนะครับมุมนะครับฝั่งซ้ายตรงกลาง ลักษณะของพื้นเนี่ยผมก็ให้เป็นองค์ประกอบในการพิจารณาได้เช่นกันนะครับผมอันนี้ก็คือพื้นนะครับผมมุมนะครับฝั่งซ้ายมุมล่างนะครับผมบริเวณนะครับตรงพื้นเส้นลวดนะครับตัวหนังสือเนี่ยก็จะเป็นเส้นลวดนูนคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะครับผมจดจำให้แม่นนะครับเป็นองค์ประกอบในการพิจารณานะอันนี้ก็คือพื้นนะครับผมมุมนะครับฝั่งขวามุมล่างถ้าท่านลูกค้านะครับมีพระเครื่องลักษณะแบบนี้นะผมก็ยินดีนะครับบริการรับเช่าพระถึงที่ผมทิ้งลิงก์ไลน์เพื่อส่งรูปพระมาไว้ในช่องใต้คำอธิบายใน YouTube ไว้ให้แล้วนะอันนี้ก็คือพื้นนะครับผมมุมฝั่งขวาด้านบนนะครับเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะเส้นลวดตรงกลางนะครับผมก็จะเป็นเส้นลวดนูนคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะจุดสังเกตที่ผมบอกนะครับผมก็เป็นจุดสังเกตเบื้องต้น ในการพิจารณาของผมนะครับมีแบบนี้ผมยินดีรับเช่านะเหรียญที่ผมนำมาให้ทุกท่านได้รับชมกันเนี่ยมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักหมื่นถึงหลักหมื่นต้นนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูนะครับบริเวณนะครับผมด้านข้างกันบริเวณด้านข้างหูเหรียญนะครับมุมฝั่งซ้ายเนี่ยตัวตัดเนี่ยก็จะเป็นตัวตัดลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะมุมนะครับฝั่งซ้ายด้านบนนะครับผมลักษณะตัวตัดนะจดจำให้แม่นนะครับเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะตัวตัดนะครับมุมตรงกลางลักษณะตัวตัดนะครับผมผมก็ให้ความสำคัญนะครับมีแบบนี้ผมยินดีรับเช่านะครับผมลักษณะนะจดจำให้แม่นนะครับผมอันนี้ก็คือมุมนะครับฝั่งซ้ายมุมล่างนะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะตรงตูดเหรียญนะครับมุมฝั่งซ้ายนะครับผมลักษณะนะครับจดจำให้แม่นนะครับเป็นองค์ประกอบในการพิจารณามีแบบนี้ผมยินดีรับเช่านะเดี๋ยวผมจะพลิกนะครับผมบริเวณหูเหรียญมุมฝั่งขวาบริเวณนะครับหูเหรียญมุมฝั่งขวาเนี่ยก็จะเป็นข้างตัดลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมมุมเฉียงด้านบนนะครับฝั่งขวา ลักษณะนะครับตัวตัดนะผมก็ให้ความสำคัญนะครับเป็นองค์ประกอบในการตัดสินใจได้เช่นกันนะอันนี้ก็คือมุมนะครับมุมฝั่งขวาตรงกลางนะครับผมเหรียญที่ผมนำมาให้ทุกท่านได้รับชมกันเนี่ยมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักหมื่นต้นถึงหลักหมื่นกลางนะครับอันนี้ก็คือมุมนะครับมุมเฉียงล่างนะครับฝั่งขวาเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะตรงตูดเหรียญนะครับมุมฝั่งขวานะถ้าไม่ชัดยังไงต้องขออภัยนะครับผมอันนี้ก็คือบริเวณนะครับตรงตูดเหรียญนะการรีวิวของผมนะครับเป็นการรีวิวให้ความรู้เบื้องต้นในการพิจารณาเรื่องพระเครื่อง ถ้าทุกท่านชอบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยกำลังใจของทุกท่านนะครับจะทำให้ผมเนี่ยรีวิวพระเครื่องนะครับตั้งแต่หลักร้อยถึงหลักล้านนะครับถ้ามีโอกาสทางร้านก็ยินดีนะครับให้บริการรับเช่าพระนอกสถานที่ยินดีให้คำปรึกษาเรื่องพระเครื่องถ้าท่านลูกค้ามีพระเครื่องนะครับส่งรูปพระมาเนี่ยจะสะดวกในการติดต่อมากกว่าผมทิ้งลิงก์ไลน์เพื่อส่งรูปพระมาไว้ในช่องใต้คำอธิบายใน YouTube ไว้ให้แล้วนะครับถ้าทุกท่านนะครับจะโทรมาผมก็ยินดีรับโทรศัพท์ด้วยตัวเองถ้าทุกท่านรักในพระเครื่องเราคือเพื่อนกันขอบคุณทุกท่านมากครับที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ